อันนี้คุณก๊อฟได้อัดไหมฮะ
ครับผม
คุณก๊อฟได้อัดไหมครับ
อ๋อตอนนี้ไม่ได้อัดครับ
อ๋อขอบคุณครับผม
อายเขา
ตัดคลิปอยู่ครับ
เสือผมอยู่ผมก๊อฟไปฮะนะครับผมเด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 เบดพาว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 เอ้าเอ้าสวัสดีผมตัวนี้ผมก๊อฟ Black Heart ถ้าไม่ดีคอมเมนต์ไม่ได้อย่ารับฟังแต่ยังไม่ปรับปรุงนะผมวันนี้ผมก็จะพาคนเสียงเหมือนผมนะพาไปป่วนคนใน Discord Mind K นะผมไปดูกันว่าเขาจะเชื่อหรือเปล่าก็คือผมนะผมเดี๋ยวผมจะให้เขาพูดนะผมมาดูกันว่าเสียงเหมือนผมหรือเปล่า คุณบุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าเนี่ยผมจะพาคนนี้ไปป่วนนะครับผม เนี่ยผมให้เขาแบบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วผม
ใช่แล้วครับ
โอ้ยครับไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง let's go
ตอน6 โมงเหรอ6 โมง
สวัสดีคุณ ก๊อฟฮะ
สวัสดีครับ
ครับผม
เนี่ยคุณก็ไป
บีทบ็อกให้ฟังหน่อยฮะ
คุณก็ครับสอนริบโลนะครับ
คุณก๊อฟฮะสอนเรียบโลหน่อยฮะ
คุณก็ครับสอนริบโลเลยครับ
มีคนเชื่อว่ะ
ผมเพิ่งฝึกมาได้ 2 อาทิตย์เองอะยังทำเสียงอะไรไม่ได้เลย
อืม โลแล้วครับ
ใช่ครับผม
ก็สอนริบโลนะครับ
ผมเพิ่งฝึกมาได้แค่2 อาทิตย์เองอะยังไม่ได้อะไรเลย
ผมก็ไม่ได้เลยครับ ผมก็ปิดกาก
คุณก็เงียบไปเลยเว้ย
ว้าว
ผมไม่ได้ละ
มีว้าวด้วยนะ คุณก๊อฟครับ
ครับครับ
คุณก๊อฟทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อทำคลิปอยู่ครับ
ทำคลิปอยู่ครับ
กลับได้เลยฮะ
อันนี้คุณก๊อฟได้อัดไหมฮะ
ครับผม
คุณก๊อฟได้อัดไหมครับ
อ๋อตอนนี้ไม่ได้อัดครับ
อ๋อขอบคุณครับผม
อายเขา
ตัดคลิปอยู่ครับ
พี่เดี๋ยวผมฟังสัก step หน่อย
พี่ก๊อฟขอ step หนึ่ง
ตอนนี้ไม่ว่างครับ
ใช่ใช่พี่ โอ้
คุณก๊อฟโชว์ basic หน่อยครับ
อืม basic เหรอครับอืม
ว้าว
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 ยอด
มีคนเชื่อว่ะ
พี่ก๊อฟบีดมากี่ปีแล้วครับ
อะไรนะครับ
พี่ก๊อฟ beatbox มากี่ปีแล้วเหรอครับ
อืม5 ปีแล้วครับ
พี่กับพี่แชมป์ใครเก่งกว่า
คุณก๊อฟกับคุณแชมป์ใครเก่งกว่ากันเหรอครับ
แชมป์ครับ
ว้าว
มันฝึกยากไหมครับผมบีทบ็อก
แล้วแต่คุณจะคิดนะครับ
แล้วแต่คุณจะคิด คุณก็ว่าคุณก็อยู่หล่อไหมครับ
รอครับ ทำไมฮะถามแปลก
ตอบแปลกๆ เอาเรื่องว่า GBH
ๆขอบคุณครับผม
ติดตามพี่ก๊อฟอยู่นะครับ
ขอบคุณครับ
ติดตามพี่เขาอยู่นะครับ
ติดตามมาตั้งแต่คลิปไหนแล้วครับเนี่ย
แต่พี่เริ่มทำช่องเลยค่ะ
ว้าว
ว้าว
3-4 อาทิตย์เมื่อกี้นะครับ
ว้าว
คลิปไหนแล้วครับ
จำไม่ได้แล้วครับ
อืม โอเคครับผมโหเด็กแว้น
โอ้เด็กแว้น